ชาติรีสอร์ทหาดแม่ลำพึงระยอง นะครับห้องนี้ 3,400ไฟตรงไหน ครับ 3,400นะครับห้องนี้ ก็นอนได้หลายคนมี2ชั้นนะครับ มีแอร์เย็นฉ่ำ โอเคดูห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็โอเคมีห้องน้ำในตัว โอ้เย็นฉ่ำ แต่ก็โอเคนะ ครับ มีห้องน้ำในตัว ก็โอเค ก็ดีนี่มีน เราเอาชั้นนี้เหรอห้องนี้เหรอ
ข้างล่างก็มี
ข้างบนมีห้องน้ำไหมไม่มี
ไม่มีละเนาะ
เราอยู่ห้องนี้ใช่ไหมตกลง โอเคโอเคโอเค